สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เตือน ข้าวผัดเก่าทานไม่หมด อันตรายถึงชีวิตได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกหก ที่ผ่านมา แพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล หรือหมอผิง ชี้แจงกรณีการทานข้าวผัดไม่หมด แล้วนำไปเวฟกินซ้ำ โดยระบุว่า ข้าวผัดเก่าทานไม่หมดเวฟ ซ้ำๆอันตรายถึงชีวิตได้ เพราะว่าข้าวผัดเราจะใช้ข้าวเก่าที่ตั้งทิ้งไว้ให้เย็น ซึ่งพวกนี้แบคทีเรียจะแตกตัวดี พอเราเอามาผัดแล้วทาน ถ้าเราทานไม่หมดแล้วตั้งทิ้งไว้ไปอีก หรือไปแช่ในตู้เย็น แล้วนำไปเวฟ แล้วทานซ้ำ คิดว่าการเวฟความร้อนฆ่าเชื้อได้ แต่ประเด็นคือ แบคทีเรียแบซิลลัส เซเรอุส มีสารพิษที่ทนต่อความร้อน การเวฟไม่สามารถทำลายสารพิษได้ พอทานข้าวไปเราเลยได้รับสารพิษ ทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษถึงขั้นเสียชีวิตได้ ดังนั้นข้าวผัดเก่าอย่าไปเวฟซ้ำๆ ผัดเสร็จแล้วทานให้หมด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ